สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Chanachon Maokit
สวัสดีครับ ผมนายณพล ประภาส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวในการรักมุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องที่พวกเรากำลังจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์นะคะ เรื่องการตีคอร์ดและการจับจังหวะของดนตรีสากลค่ะ ค่ะ และเรื่องที่เรากำลังจะทำนะคะ สาเหตุที่เราจะทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องทางด้านการเล่นดนตรีสากล เรื่องการจับจังหวะและการตีคอร์ดของพวกเรานะคะหนึ่งค่ะ เกิดมาจากแรงบันดาลใจนะคะ เกี่ยวกับคนที่เล่นกีตาร์ค่ะ และเหตุการณ์ต่างๆ อุปสรรคในการดำเนินงานนะคะ และการจับคอร์ดกีตาร์ต่างๆ เนื่องจากมีการจับคอร์ดที่ไม่เหมือนกัน เช่น การบริหารนิ้วและการจับคอร์ดที่ไม่เหมือนกันค่ะ จึงทำให้เรานะคะ อยากที่จะทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องนี้ออกมาค่ะ
วิธีการเล่นกีตาร์ที่ถูกต้อง การฝึกท่ายืนในการจับคอร์ดและตีคอร์ดที่ถูกต้องในการเล่นกีตาร์ต้องมีท่ายืนที่มั่นคง และมือซ้ายต้องจับให้มั่นตามคอร์ดที่เราจะเล่น เช่น คอร์ด G เป็นต้น และมือขวาต้องเล่นให้ตามจังหวะ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง
คอร์ดกีตาร์หลักพื้นฐานมีอยู่ 5 คอร์ด มีคอร์ด C คอร์ด A คอร์ด G คอร์ด E และคอร์ด D
เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการจับคอร์ด A นะครับ นิ้วชี้จับสายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางจับสายที่ 3 ช่องที่ 2 และนิ้วนางจับสายที่ 4 ช่องที่ 2 ครับ ถึงวิธีการดีดก็ลงลงขึ้นขึ้นลง
ครับ
และคอร์ดต่อไปนะครับคือคอร์ด G นิ้วกลางจับสายที่ 6 ช่องที่ 3 และนิ้วชี้จับสายที่ 5 ช่องที่ 2 และนิ้วนางจับสายที่ 1 ช่องที่ 3 ครับ เดี๋ยววิธีการดีดนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง และคอร์ดต่อไปนะครับคือคอร์ด C นิ้วชี้จับช่องที่ 1 สายที่ 2 และนิ้วกลางจับสายที่ 4 ช่องที่ 2 และนิ้วนางจับสายที่ 5 ช่องที่ 3 ครับ ดีดเหมือนเดิมเลยครับ ลงขึ้นขึ้นลงลง ต่อไปนะครับ คอร์ด E นิ้วชี้จับสายที่ 5 ช่องที่ 2 และนิ้วกลางจับสายที่ 4 ช่องที่ 2 ครับ ดีดเหมือนเดิมเลยครับ ลงขึ้นขึ้นลงลง และคอร์ดสุดท้ายนะครับคือคอร์ด D นิ้วชี้จับสายที่ 3 ช่องที่ 2 และนิ้วกลางจับสายที่ 1 ช่องที่ 2 และนิ้วนางจับสายที่ 2 ช่องที่ 3 ครับ ดีดลงขึ้นขึ้นลงลง นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายคือ วิธีการเช็ดหลังเล่นเสร็จนะครับ มีผ้ากับน้ำยาเล็กๆนะครับ เราเช็ด และเช็ดสาย อย่าให้ขึ้นสนิมนะครับเราเช็ดตัว นี่ครับ นี่คือขั้นตอนวิธีการจัดเก็บ
จัดเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อกันฝุ่นและ น้ำที่จะมาโดนเครื่องกีตาร์ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องการตีคอร์ดและการจับจังหวะคอร์ดของกีตาร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอขอบคุณ คุณครูด้านเนื้อหา วิชาโครงงานคอมพิวเตอร์ อาจารย์สมสรรแก้วสำราญ
และอีกท่านหนึ่งค่ะ คือเทคนิคด้านเทคนิค อาจารย์สมภูมิเฉิดโฉม
และอีกท่านหนึ่งครับด้านเนื้อหา คุณครู ทิติโภคอักษรเกิด
พวกเราขอขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ